ทั้งคู่เลยพี่เบนก็ดูแบบ
ผอมลงแล้ว
เสียเลยเนี่ย
ผอมลงแล้ว
จับมือกันยังไงคะ จับมือกันยังไงคะ
คือจริงๆเบนน่าตั้งใจจะแบบ อยากจะผอมตั้งนานแล้วแต่มันไม่ลงสักทีเนี่ยออกปะเรารู้สึกว่าแบบการลดน้ำหนักมันยากจังเลยแล้วยิ่งแบบอายุเยอะแล้วก็แบบ เนาะอายุเยอะลูกสามอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบห่างกันอยู่ในวงการมานานแล้วรู้สึกว่าแบบ พอไม่ได้เจอใครคิดว่าตัวเองผอมแล้ว
อืม อยู่กันสองคนคิดว่าผอมแล้ว
แต่พอกลับ ไม่ คิดว่าตัวเองผอมสองก็จะผอมแต่พอไปเจอคนอื่นว้ายตัวใหญ่มากฉันยังน่ากลัวอยู่เลยรู้สึกว่าไม่ได้แต่คือถ้าจะกลับมาทำงานจริงๆก็คือยังไงก็ต้องผอมกว่านี้อะไรเงี้ยแล้วก็
ใช่ใช่
อยากจะต้องกลับมาแล้วเนาะหมายถึงว่าอยากกลับมารับงานแล้วแต่ว่าก็รับเป็นแบบเป็นพิธีกรเป็นอะไรไปแต่ว่าถ้าละครอาจจะยังแต่ก็รู้สึกว่า ควรจะต้องกลับมาผอมเพราะว่าสงสารสามี <laughs> สงสารไหมเจอแต่คนนะเจอเมียตัวแบบ อ้วน
อ่ะวันนี้พี่มิกชินไหมกับหุ่นอย่างเงี้ย
ๆชิน
ก็ดีนะ
ชินชิน
จริงๆบ้านเราเป็นบ้านชอบกอดอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดมาแบบจะมาหุ่นนางแบบใส่ไม่เอาเลยนะโกรธเลยนะ
แล้วนี่อ้วน
ไม่ชอบไม่ชอบกอดแล้วกลัวหัก
ชอบแน่นๆ
ชอบแบบกอดแล้วรู้สึกแบบได้กอด
แน่น
มืออะไรอย่างเงี้ย
เมื่อกี้อย่างพี่เบนบอกว่ากลัวสามีไม่ชอบแบบว่าถ้า
ๆชอบ
ขยายไปอย่างเงี้ย
ตัวใหญ่ไปคือจริงๆเขาก็ไม่เคยบอก
กลัวสามีไม่ชอบหรือกลัวสามีไปมองคนอื่น
กลัวสามีไปมองคนอื่น
นี่ไง
แล้วเรามองไหมเรามองไหม
เราว่าฮะ
เรามองไหม
ไม่มองพอลูกแค่หันปุ๊บ แม่มันสอนมาดีลูกตีหัวก่อนแม่ตีแล้วทุกวันนี้
จริงเหรอ
จริงแค่วันนี้พ่อแม่เดินจูงมือกันจากที่ปางวิ่งอยู่หยุดเลยนะวิ่งเข้ามาแทรกตรงกลางแล้วปล่อยเดี๋ยวนี้พ่อของหนู
ห่วงห่วงใช่
น่าจะแม่สอนดีลูกไม่ได้ติดมิกหรอก
<laughs> ตอนนี้หรอ ลงมากี่โลพูดยังไงดีอะ
3-4 โลนะภายใน2 เดือน
เออใช่ประมาณนั้นแหละ
แต่มิกลงมา 10
ใช่ใช่
อ๋อพี่มิก
ไม่แต่
ใช่
โล
ของพี่เบนดูเปลี่ยนไปเลยนะจากเมื่อก่อนก็จะดูแบบว่าหนุบหนับหนุบหนับอัน
พี่มิกสิ หรอ โอ้ยดีใจ
ใช่
นี้คือดูอะเสียเลยนะ
ดีใจ
หนุบ
ดีใจ
ใช้คำน่ารักมากหนุบหนับหนุบหนับ
จริงๆคืออ้วนอยากลงอีกอยากจะลงอีกสักแบบ3-4 โลอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่มิกพูดว่า ถ้าออกกำลังกายช่วยมันจะเร็วขึ้น
ใช่
นี่บอกพี่มิกแล้วว่าจะแบบ ไปซื้อคอร์สออกกำลังกาย พี่มิกพูดว่า กูจะคอยดู <laughs> ให้3 ทีพี่บอกให้3 ที <laughs> เป็นคนแบบขี้เกียจออกกำลังกายอ่ะ
คือที่บ้านมีฟิตเนสนะ ไม่เคยเข้า
ขี้เกียจ
จะมีข้ออ้างเสมอเช่นหนูไม่ชอบอยู่ในห้องหนูไม่ชอบมานั่งยกจะให้หนูมาเดินอยู่บนไอ้เครื่องเนี้ยโดยไม่ขยับไปไหนหนูไม่เดินทีวีมีหมดนะไม่เคยเข้า
เบื่อ เบื่อไม่ได้มันไม่ได้ไงมันไม่ได้ไงโอเคป่ะ
ก็ถึงได้บอกไงเดี๋ยวจะคอยดู
ต้องมีแรงกระตุ้นจากคนอื่นจากคนรอบข้างอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่พี่เป็นแนวแบบ
ก็ชวนเพื่อนมาออกที่บ้าน
ต้องเข้าคลาสเนี่ยหรอป่ะเออต้องไปเต้นต้องไปอะไรอย่างเงี้ยคือจะมาแบบให้ฉันวิ่งอยู่กับที่ไม่ได้
ฉันอยู่คนเดียวไม่ได้หาเพื่อนต้องหา
เออเป็นคนอยู่คนเดียวไม่ได้ใช่
วันก่อนเอานางขึ้นเครื่องเดิน กดเดินเสมือนว่าเดินปกติตามห้าง นางด่าเช็ดคือเหมือนกับโอ๊ยเมื่อยก้นเหนื่อยไอ้อ้วนมาบังคับหนูทำไมไอ้อะไรวะนี่คือ speed ยิ่งกว่า cool down เราอีกนะ
โอ๊ย
แต่โวยนี่
เดินได้5 นาที
speed ยิ่งกว่า cool down อ่ะนางโวยวายยับ
ก็คือไม่ได้ออกกำลังกายเลยเหรอพี่
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เอาแล้วเราทำคะพี่เบน
คุมอาหารอย่างเดียวไม่คือพี่จะพยายามออกละเพราะว่าต่อให้ผอมอ่ะมันก็ไม่ firm
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
ไม่ได้เลยคืออย่างน้อยมันลดจริงแต่มันไม่สวยอ่ะ
อืม
เอากลัวมันย้วยกลัวมันย้อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบ
มันจะ มัน ตอนนี้ย้วยเลยแหละแต่คือแบบก็ต้องทำให้มันแบบ
ไม่แต่พ่อก็ชอบนะหนุบหนับหนุบหนับ
อย่างคุมอาหารพี่เบนกินอะไรบ้างอ่ะ ไม่อย่างคุมอาหารพี่เบนกินอะไรบ้าง
นะ
คุมอาหารน่ะ
กินอะไรบ้างจริงๆก็กินหมดแหละ
ทุเรียนก็กิน
กินทุกอย่างกินทุกอย่าง
แต่ลดปริมาณ
กินแต่เลือกใช่กินแต่เลือกคือถ้าไม่กินพี่เป็นคนรู้ตัวว่าถ้าไม่กินจะเป็นคนพอกินปุ๊บแน่นเลยคือจะเป็นแบบตะบะแตกต้องใช้คำนี้คือเป็นคนแบบอย่าให้อดอ่ะ อย่าให้อดคืออยากกินนมอยากสมมติอยากกินชานมไข่มุกเงี้ย เอาซะหน่อยแต่ถ้าเกิดไม่กินเลยนี่ช็อกตายแน่แต่นี่เห็นแล้วนะล่าสุดหนูซื้อชานมไข่มุกมาหนูกินหมดไหม กินไปนิดนึงเห็นปะ
คือให้หายยาก
ซ่อนไว้ก่อนหรือเปล่าไปซ่อนไว้ก่อน
กินไป เฮ้ยไม่
ไอเนี่
ซื้อมาแล้วกินไปแบบคืออยากกินแต่แบบ
ยเข้าข่ายเหมือนมิกสมัยก่อนอ่ะกินตอนดึกกินตอนคนไม่เห็นอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ถือว่าผิด
ฉันไม่ได้กิน ไม่ได้กิน
เหมือนแบบเฮ้ยไม่มีใครมอง
เนี่ยนิสัย
กูไม่ผิด
ซื้อมาตั้งอยู่เห็นอยู่แต่ว่าคืออยากกินก็กินนิดนึงอะไรอย่างนี้
เออ
ให้หายอยากแต่ว่าก็พยายามลดปริมาณ แล้วก็พยายามแบบ อะไรที่แบบนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยอันนี้อย่าดีกว่าว่ะไม่กินอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ดีขึ้นเยอะรู้ตัว อะไรนะคะ
นับแคลอรี่
ไม่ขนาดนั้นน่ะเป็นคนไม่ละเอียดแบบว่าเนาะนับแคลไม่ไหวแล้วก็เป็นคนแบบจริงจังแบบต้องชั่งอาหาร
ปริมาณเท่านี้
200 กรัมเนี่ยไม่ได้
คือเอาเท่าที่ไหว
เท่าที่ happy ใช่เอาแค่นั้น
ใช่ตอนนี้เบนก็กำลังอย่างเมื่อคืนเนี้ยเขาก็แบบเลือกกินนะก็กินแต่พวกขนมไทยกะทิแน่นๆอ้าวห้ามบอกเหรอ โกหกไม่เป็นไง
หมดกัน
นิสัย
โกหกไม่เป็นไง
ก็อยากกินนิด
แต่ตัวจริงเขาสวยเสียไงหุ่นเขาดี
สวยเสีย
อยาก กินนิดเดียว
นิด
แกก็ไม่ต้องพูดทุกเรื่องก็ได้ <laughs> นิสัย ก็อยากกินหน่อยนึงหน่อยนึงก็กินไป2 อันเห็นปะล่ะ
มันมา6 ชิ้นก็ล่อไปครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะ3 แล้วนะ
สองสองสองเนี่ยเถียงกันนิสัยแล้วมันออกค่ะ
ดี กลับไปหนุบหนับกลับแบบเดิม
อันนี้คือเพื่อนจะกลับมารับงานด้วยใช่ไหมคะที่พี่เบนบอกว่าจะกลับมารับงาน
ทำไมเป็นคนแบบ คะ ใช่ก็จะกลับมารับพิธีกรอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ก็ เฮ้ยจริงๆก็อยากทำงานเยอะๆนะแต่ว่าแบบ พอถึงเวลาทำใจไม่ได้
ลูกไง
ออกจากลูกไม่ได้
เป็นแบบว่า จะพูดว่าไงดีอะ
ไม่ใช่ลูกติดแม่คือแม่ติดลูก
แม่ติดลูก
เป็นห่วงมากกว่าคือรู้สึกว่าถ้าไปแล้วรู้เวลากลับ จะโอเคแต่ถ้าไปแล้วแบบโอ๊ยกี่โมงแล้วก็โอ๊ยยังไม่เสร็จโอ๊ยจะเป็นจะนอยใช่
กังวล
ก็คือได้แบบงานสั้นๆอะไรอย่างงี้
ใช่คือถ้าเกิดเป็นพิธีกรมันรู้ไง
พิธีกรน่าจะโอเค
เออมันรู้แล้วอย่างมากก็อาจ2-3 ทุ่มนี่แหละต้องกลับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือพิธีกรเราเลือกได้อาจจะแบบส่วนใหญ่ก็ถ่ายถ้าเกิดมีสัก2-3รายการอย่างเงี้ย มันก็ห่างออกไปเช่น
อาทิตย์ละวัน
บางทีถ่ายเสาร์อาทิตย์ก็ได้หรือวันเนี้ย1วันที่จะไม่ว่างเลยก็คนอื่นก็ standby รับลูกได้แต่ถ้าเกิดเป็นละครคิว3วันอย่างเงี้ยไม่น่ารอด
เข้าใจได้ ใช่ แล้ว3 วันแบบหลายเดือนนะเนี่ยว่าแล้วมันไม่จบสักทีอะไรเงี้ย
แม่ไม่คิดถึงละครเหรอคะนี่นางเอกคลิปเลยนะ
คิดถึง คิดถึง
เรายังไม่กลับมาเป็นนางเอก HD เลยนะ
เคยได้เล่นละคร HD ยังเราอะ
เราเป็นนางเอกอนาล็อกนะ
เอาเหรอ ตอนฉันเล่นทายาทอสูรไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องรอเทปยับแล้วนะ
เออ เรากลับมาหรือยัง
เฮ้ย
HD อ่ะ
เขาจะห่วงอย่างเดียวหาคลิปไม่เจอ
เหมือนเราเป็นมนต์ฟิล์มแต่ตอนเป็น
คลิปหายว่ะพี่
เออขอใหม่
ขอซีนเมื่อกี้ใหม่
ตอนเล่นล่าสุดนี่6 ปีที่แล้วเขาเป็นยัง
ยัง
ยัง
อายเขาอะแต่น่าจะอีกสักพักเลยอะอีกสักพักเพราะว่ารู้สึกว่ามันใช้เวลาแล้วก็
ละครเราคุยกันว่าน่าจะให้เปรมเข้าโรงเรียนก่อนเนาะ
อีกนานอะอีกนาน
3-4 ปี
นี่คุยกับลูกไหมว่าถ้าแม่จะกลับไปเล่นละครหรือแม่จะกลับไปทำงานวงการบันเทิง
อนุญาตไหม
ลูกเข้าใจไหมหรือว่า
เพราะว่าเขาห่วงเรามากเอาจริง
พูดยังไงดีไม่เคยบอกอะ
ลูกทราบไหมคะว่าคุณแม่เป็นนางเอก
ไม่เคยถาม
อุ้ยแรงมาก
เคยเคย
ก็ดูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เคย
ชอบคำถามนี้มากลูกทราบไหมครับว่าแม่เป็นนางเอก
เคย
เพราะว่ามันไม่ค่อยดูทีวีไง
แม่เป็นนางเอกเลยนะอะไรอย่างงี้
จริงจริงจริง
เอาอย่างนี้
ละครไม่เคยเปิด
ตอบให้ ละครเบนซ์ไม่ค่อยได้เปิดให้ลูกดูเพราะละครที่เบนซ์เล่นมันมักจะแรงเขาจะเห็นแต่มิกเล่นละคร
ไม่เปิด ใช่ ใช่
แต่เช่น
โดเรม
คนในบ้านเปิดโดเรมีให้ฟังนะ
ี
ลูกยืนอย่างเงี้ยพ่อว่าแม่จริงเหรอ แม่จริงเหรอ ใช่ลูกนั่นน่ะแม่
ใช่เออนั้นได้ดูโดเรมีเปิดเพลง
ก็ยังบอกเลยตั้งแต่คบกันมา18ปีพ่อแทบจะไม่เคยได้ยินแม่ร้องเพลงนั้นเหมือนกันลูก
<laughs>
เมื่อกี้ถ้าขึ้นไปร้องที่พีพีขอนี่พี่จะเฮมากเลยนะ
ไม่ได้ เพี้ยนมากไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
เออก็คืออย่างเขารู้แหละว่าเบนเคยทำงานเหมือนพ่อเออเหมือนลุงชายอะไรเงี้ยรู้แต่ว่าไม่เคยเห็น
ค่ะ
ไม่เคยเปิดให้ดูแล้วรู้สึกว่าแต่ละอันก็ไม่น่าให้ดู
เพราะมันรุนแรงเหลือเกิน
ใช่
เออดูไม่โอเคอะไรเงี้ย
แต่พิธีกรเขารู้นี่ว่าเราทำ
เห็นพิธีกรเห็นใช่
เห็นเพราะว่าเขาก็รู้ว่าเวลาเบ้นไปทำพิธีกรลูกก็ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็เห็นอยู่
เปิดให้ดูบ้างใ
ใช่
อ่ะอยากถามเรื่องน้องปรางมีแฟนแล้ว
ช่
พามีแฟนแล้ว
ไม่ไม่
คู่จิ้นคู่จิ้นเขาเรียกว่าคู่จิ้น
ไม่
เออ
เกิดคู่จิ้นขึ้นมาแล้ว
เนี่ยพอไว้หนวดแล้วเนี่ยพอไว้หนวดไง
พ่อ
ก็แค่อยากจะบอกลูกว่าทำอะไรเกรงใจหนวดพ่อบ้างที่พ่อไว้
เออ
พ่ออุตส่าห์ไว้หนวดให้ลูกเกรงใจ
เขารักเพื่อน
ไม่ใช่เอาไว้เกาอย่างนี้เวลานอนอย่างเดียว
เขารักเพื่อน
เออ
แต่จริงๆจริงๆมันเป็นเรื่องตลกมากคือแค่มีอยู่วันหนึ่งอ่ะดีเจเพชรจ้า
อ่ะ
ส่งคลิปมาให้ดูบอกคุณฟังลูกผมแล้วก็อังในหูวันนี้ ไพก้าหอมน้องปางแล้วก็ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
ถึงก็ต้องฟังอีกซ้ำ
ถึงฟังอยู่นั่นน่ะและเพชรจ้ามานั่งส่งประมาณ 3-4 คลิปอ่ะแล้ว
เออ
เฮ้ยแล้วที่วิ่งมาทีหลังบอกพ่อวันหลังชวนน้องปางมาเที่ยวบ้านเราได้ไหมอะไรพวกอย่างนั้นอ่ะแล้วเอ๊ะยังไงเสร็จพอมาถามลูกบอกใช่เขาหอม อ้าวแล้วไม่ยอมทำไมอ่ะ
เป็นคนไม่ถือตัวเป็นคนชอบคน
หนูชอบเขาฮะหนักกว่าเดิม โอ้ยพ่อจะเอาหอกแข่งตัวเองตาย
มันความห่วง
แต่สุดท้ายก็มารู้ว่าเขาก็หอมกันในเพื่อนในห้องเดินจูงมือกัน
ตลก ไปกอดเพื่อนอะไรเงี้ยมีหลาย
แล้วเราก็ถามว่าอ่ะแล้วอย่างเพื่อนหนูคนนั้นทำไมหนูถึงไปกอดก็เขาให้ของเล่นหนูหนูก็เดินไปกอดอ๋อ
แสดงความรักแสดงความรัก
แสดงความรักระหว่างเด็กๆเฉยๆ
ใช่ แต่ปางเป็นคนชอบแสดงความรักถ้า
แสดงออก
ใช่เหมือนเมื่อกี้เจอนักกระแตซึ่งไม่เคยเจอกันนานมากแล้วเงี้ยเจอกันเขาก็ไปกอดไปลูบขาเอาขาไปซบคือเขาเป็นเด็กแบบเนาะเขาชอบกอดอะชอบแสดงความรักอะไรอย่างเงี้ย
skinship skinship อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขาเป็นอย่างนั้น
แต่แค่เราหัวเน่าแล้วตอนนี้เพราะลูกบอกไม่รักพ่อรักแม่แล้วไง
เออ
แต่จริงๆพี่
พูดคำๆพูดคำ
ในฐานะที่เป็นคุณพ่อห่วงลูกสาวไหม
ห่วงอยู่แล้วห่วงอยู่แล้วแต่ว่าเบนซ์ก็พูดมามีเหตุผลว่าตอนเนี้ยปล่อยเขาไปเถอะ
ๆเด็ก
แต่โตขึ้นกว่านี้พอมันเริ่มรู้เรื่องจริงจังแล้วว่าไอการเล่นอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่เหมาะ
ต้องเบรก
อันนั้นค่อยว่าแต่ตอนนี้คือแบบ เขาหอมแม้
moment
เขายังเด็ก
กระทั่งเพื่อนผู้หญิงหอมเพื่อนผู้ชายแล้วก็โอเคนี่คือเตรียมอนุบาลเองนะ
ถ้าวันหนึ่งลูกโตกว่านี้แล้วมาบอกว่าหนูชอบเขาเลย
พ่อว่ายังไงพ่อจะว่ายังไงวันนั้น
พ่อจะโอเค
เอาตามตรงป่ะ
แม่ก็ไม่โอเคแล้ว
เหมือนในหนังอะ
ตาจะไหล
ที่มันจะมีภาพแบบพ่อถล่มทลายทุบทุกอย่างปั๊บแล้วก็ flashback กลับมาแบบแค่นั่งเหม่อคิดแล้วเบนซ์สะกิดอะเฮ้ย
คิดไว้คิดอยู่ในหัวแต่ทำอะไรไม่ได้
เฮ้ย อ๋อแล้วเราก็แบบดีลูกดี
ไม่
ชัวร์
นึกไม่ออก
คือพอฟังเนี้ยเหมือนพี่มิกเหมือนแม่พี่เบนซ์น่ะที่เขาห่วงลูกสาว
ใช่
แต่เอาตามตรงนะ
ใช่
คืออยาก นี่คือสิ่งที่อยากแต่ไม่รู้ทำได้หรือเปล่าคืออยากจะเป็นเพื่อนเขาให้ได้มากที่สุด ถ้าวันหนึ่งเขามีแฟนอยากจะให้เขากล้าเดินเขาบอกพ่อ
แฟนหนู
คนนี้มาจีบ เราอยากจะพูดว่าแบบจริงเหรอโอเคเปล่าชวนพ่อแม่เขาชวนเขามากินข้าวบ้านดิจะได้มาเจอกัน
อันนี้
แต่ในใจคงอยากจะ อยู่ดีๆก็อยากจะเอาปืนออกมาเช็ดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่มีความจำเป็นจะต้องเช็ดไม่เคยเอาไปยิงอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบ
ต้องเข้าใจอ่ะ
แต่อยากจะเป็นเพื่อนให้เขากล้ามาปรึกษาเรา ทำได้หรือเปล่าไม่รู้แต่นี่คือเป้าที่ตั้งไว้ว่าแบบ
<laughs>
ปณิธานที่ตั้งไว้
หยิกขาตัวเองว่าอย่าโกรธอย่าโกรธอย่างงี้
แต่น้องปิมยังไม่มีแบบ moment อะไรแบบนั้น
ปิมไม่ค่อยปิมเขาห่วงตัว
ปิมไม่ค่อยมี
เออเขาเป็นอย่างเงี้ยตั้งแต่
เพราะเหมือนเบนซ์
เขาตั้ง
ห่วงแม้กระทั่งสามีที่มีลูกสามแล้วก็ยังห่วงตัวนะ
<laughs> คนละอย่าง
ฮะ
คนละอย่าง
เอาถามทุกคนเนี่ยปกติป่ะ ภรรยาผู้พี่ห่วงป่ะเนี่ยส่ายหัวกันดิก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 ป้าป่ะ
ปกติเอาเป็นปกติเหรอ ไม่คือปิมเขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
เอาเรื่องเราให้จบก่อน
ก็เหมือนกันไงเป็นเรื่องดีเป็นเรื่องดี
เอ
เป็นเรื่องดีเราก็ทำเอาเป็นแบบถูกกาลเทศะอย่างนี้
เปลี่ยนประเด็น
แผลไปเรื่อย
เออ
ถลอกแล้วเนี่ยหน้าข้าง
โอเคสรุปว่า
<laughs> ก็เอาให้ถูกกาลเทศะเออปิมเขาก็จะห่วงตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ปิมจะเหมือนเบนซ์
แล้วถ้าไปเจอไทก้าจะบอกกับไทก้าว่าอะไร
เออใช่ ก็เจอแล้วนะเจอ
วันก่อนเจอแล้ววันก่อนเจอแล้วเจอทั้งเพชรจ้าทั้งนิวเคลียร์เลยไปรับพร้อมกันแล้วก็ ไทก้าเดินออกมาก่อนแล้วปางก็วิ่งตามออกมาเราก็กอดปั๊บไทก้าก็กำลังสนุกเลย แล้วตาก็บอกว่าไทก้าเนี่ยลุงมิกพ่อน้องปางอย่างเงี้ย
กำลัง
เขารู้เรื่องเหรอ
กำลังเต้นอยู่แล้วเพชรจ้าบอกว่าเนี่ยลุงมิกพ่อน้องปางเหมือนเขาเต้นทางนี้นะพ่อแม่เขาอยู่นี่ลุงมิกอยู่นี่
สตัน
เออ
เราแบบไม่เป็นไรลูกฮัลโหลฮัลโหล
แต่ดีแล้วน่ารัก
สรุปเราไม่ดองกันเนาะพี่ตกลงจะดองไหมสรุปความสัมพันธ์
อันนี้เป็นเรื่องของอนาคต
นางเป็นเพื่อนกันแหละ
อย่าเพิ่งรีบให้เขาตัดสินใจเลย
แม่พยายามบอกว่าเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
ใช่ ยังเด็กอยู่ไม่ต้องรีบ
อ่า
ขอบคุณค่ะขอับคุณค่ะ
ขอบคุณคร บ
ตลกอ่ะดังตุบ
วันนี้น้องพิมพ์